ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าแมนยูไนเต็ดนั้นพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของลามุสฮอยลุนมากที่สุดแค่ หกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ถ้าหากอตาลันตาต้องการค่าตัวของลามุสฮอยลุนมากกว่านี้แมนยูก็จะเบนเป้าหมายไปหากองหน้ารายอื่นนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะที่ให้ความสนใจลามุสฮอยลุนอีกด้วยเพราะการที่คาริมเอ็มบัปเป้นั้นได้ออกมาบอกผ่านสื่อนะครับว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงก็เลยทำให้ปารีสนั้นต้องหากองหน้ารายอื่นมาทดแทนซึ่งลามุสฮอยลุนนะครับก็เป็นเป้าหมายหลักของเขาอีกด้วยนะครับว่ากันว่าทางอาตาลันตานั้นอาจจะตั้งค่าตัวของลามุสฮอยลุนไว้อยู่ แปดสิบ ล้านยูโรก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่า แปดสิบ ล้านยูโรอ่ะผมแนะนำว่าแมนยูไปหากองหน้ารายอื่นดีกว่า แปดสิบ ล้านจ่ายไม่ไหว ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่เคนนะครับที่ตอนนี้ทางสโมสรแมนยูนั้นได้รับแจ้งจากสเปอร์ว่าพวกเขานั้นพร้อมที่จะขายแฮร์รี่เคนถ้าหากนักเตะไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเนื่องจากสเปอร์ไม่อยากที่จะเสียเขาไปแบบไร้ค่าตัวในปีหน้าแต่ค่าตัวก็ยังคงเป็นหนึ่งร้อยล้านปอนด์เหมือนเดิมและอาจจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะสูงถึงสามสิบล้านปอนด์ต่อปีหรือราวๆประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับตามรายงานของ The Guardian นะครับนอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวอย่างไซมอนสโตนนะครับก็ได้ออกมาระบุนะครับว่าเอ็มบัปเป้และแฮร์รี่เคนนั้นไม่ใช่เป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปเนื่องจากค่าตัวและค่าเหนื่อยของเขาทั้งคู่นั้นแพงเกินไปแมนยูนั้นไม่สามารถที่จ่ายค่าเหนื่อยหรือค่าตัวตรงนี้ไหวนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโซเฟียนอัมราบัตนะครับที่ eriktenhag นั้นชื่นชอบในตัวของเขามากๆและฟิออเรนติน่านั้นก็ต้องการค่าตัวของโซเฟียนอัมราบัตในราคาประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรซึ่งจะแบ่งเป็นค่ารับประกันนะครับก็คือค่ามัดจำนั่นแหละครับประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรและออปชั่นอีก ห้า ล้านยูโรนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าแมนยูไนเต็ดนั้นเป็นสโมสรเดียวที่ยื่นข้อเสนอในการที่จะเซ็นสัญญากับอัมราบัตอีกด้วยดูเหมือนว่าทั้งสองสโมสรอย่างฟิออเรนติน่าและสโมสรแมนยูนั้นกำลังจะเจรจากันอย่างจริงจังแต่ตอนนี้ก็มีการเจรจากันด้วยวาจาไปแล้วละอีกอย่างนะครับทางฟิออนั้นก็พร้อมที่จะขายนักเตะคนนี้ออกจากทีมเพราะไม่มั่นใจว่านักเตะจะต่อสัญญากับฟิออหรือเปล่าในปีหน้าถ้าหากว่าไม่ต่อสัญญานั้นทางฟิออก็อาจจะไม่ได้กำไรตรงนี้นะครับเอาสู้ๆแมนยูผมว่าได้แน่นอนไอคนนี้นะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่รู้สึกผิดหวังกับตระกูลเกลเซอร์หลังจากที่ไม่ขายสโมสรแมนยูสักทีซึ่ง eriktenhag นะครับก็ได้เข้าไปพูดคุยกับตระกูลเกลเซอร์อยู่ที่สหรัฐอเมริกาในช่วง pre-season นะครับและก็บอกสาเหตุหรือบอกเหตุผลว่าว่าสิ่งที่เขาอยากทำว่าสิ่งที่เขาอยากซื้อนะครับอีกอย่างนะครับก็ดูเหมือนว่า ถ้าเกิดว่าเกลเซอร์ยังเป็นเจ้าของสโมสรแมนยูต่อไปเนี่ยสิ่งที่เทนฮากอยากจะทำหรือสิ่งที่เทนฮากอยากจะซื้อเข้ามานั้นก็ต้องรอไปก่อนนะครับยังไม่ผ่านการอนุมัติจากตระกูลเกลเซอร์เพราะตระกูลเกลเซอร์นั้นกำลังกระชับงบประมาณนะไม่อยากจะใช้งบประมาณบานปลายอีกอย่างนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางตระกูลเกลเซอร์นั้นกำลังแตกคอกันนะครับพี่น้องหกคนกำลังแตกคอกันไม่ถูกไม่ถูกปากไม่ถูกคอกันเพราะนะครับอีกสี่คนนั้นอยากจะขายสโมสรแมนยูส่วนอีกสองคนนะครับอย่างอาร์บรามเกลเซอร์และจูเอลเกลเซอร์นั้นไม่อยากขายสโมสรแมนยูและก็ชอบข้อเสนอของเซอร์จิมมากๆนะครับและด้วยเหตุผลที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เลยทำให้ eriktenhag นั้นรู้สึกผิดหวังกับตระกูลเกลเซอร์เป็นอย่างมากแต่สุดท้ายนี้เทนฮากก็จะให้ความเคารพตระกูลเกลเซอร์ไม่ว่าเขาจะขายสโมสรหรือเขาไม่ขายสโมสรก็ตามนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของทอมฮีตันนะครับที่ต้องการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของเขากับ eriktenhag ส่วนตัวและนะครับเขาจะหารือกับ eriktenhag ว่าเขาสามารถออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ได้หรือไม่เพื่อที่เขาจะได้เวลาลงเล่นมากขึ้นนะครับทั้งนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าทางทอมฮีตันกับสโมสรแมนยูนั้นจะมีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่นะครับก็คือแมนยูจะเซ็นสัญญากับทอมฮีตันอีกหนึ่งปีและก็ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรอะไรผิดคาดเนี่ยทางแมนยูก็อาจจะปล่อยทอมฮีตันแบบยืมตัวก็ได้เพราะทอมฮีตันนั้นเขาต้องการที่จะลงสนามมากกว่านี้นะครับในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขานั่นเองตามรายงานของเจมี่แจ็กสันจากเดอะการ์เดียนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่กำลังรอข้อเสนอดีๆจากสโมสรเวสต์แฮมรวมถึงข้อเสนอดีๆจากสโมสรอื่นอีกด้วยทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าสโมสรไหนที่ยื่นข้อเสนอมาทางสโมสรแมนยูก็จะพิจารณาข้อเสนอนั้นเป็นอย่างดีถ้าเกิดว่าข้อเสนอนั้นมันโดนใจข้อเสนอนั้นมันโอเคแมนยูก็พร้อมที่จะปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากสโมสรเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag กับมือประตูคนใหม่ของเขานะครับซึ่งสำนักข่าว The Atlantic นะครับได้ออกมารายงานว่าหลังจากนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับเทนฮากได้ตัดสินใจว่าเขาหมดความอดทนในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วและเริ่มสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวอังเดโอนาน่ามาร่วมทัพทันที โดยเดิมทีบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดนั้นต้องการจะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูจากเอซีมิลานแต่เนื่องจากสโมสรเอซีมิลานตั้งค่าตัวของเขาไว้สูงเกินไปทำให้แมนยูนั้นมุ่งหน้าไปเซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่าทันทีนะครับโอ้โหแสดงว่าเทนฮากเนี่ย อยากจะดึงตัวโอนาน่ามาตั้งแต่ช่วง เอฟ เอ ครับใช่ไหมล่ะเพราะช่วงนั้นน่ะเทนไอ ขออภัยครับ เด เค อาร์ เนาะโชว์ฟอร์มได้ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยในช่วงนัดชิงอ่ะทุกคนผมเสียดายอยู่นะตอนนั้นนะเสียดายมากๆเลย ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ